สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว อาร์ โอ ครับ กลางเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้นะครับ ก็ทาง อาร์ โอ ก็ได้มีการอัปเดตชุดใหม่ Wishing ใหม่เข้ามานะครับ จะเป็นชุดอะไรนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ครับ และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ มีการอัปเดตชุด Ocean Lament เข้ามานะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับ ก็จะมีระยะเวลาให้เราเปิดประมาณ สิบ วันเท่านั้นเองนะครับ ชุดตัวนี้นะครับ ดูจากภาพลักษณ์ภายนอกตัวผู้หญิงก็ยังคงสวยเหมือนเดิมนะ ตัวชุดนี้ detail ค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากชุดก่อนเลยนะครับ สำหรับชุดนะครับ ก็จะบวก Attack นะครับ อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ P Attack M Attack เนาะ อ่ะ แล้วก็เจาะเกราะอย่างละ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับตีเผ่าปลาแรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โดนเผ่าปลาเบาลง แปดเปอร์เซ็นต์ All Stat บวก สาม ครับ แล้วก็เมื่อบวก หก นะครับ จะทำ damage ต่อเผ่าปลาแรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดนเผ่าปลาเบาลง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ที่เขียนว่า M damage น่าจะแปลผิดนะครับ ตรงนี้ได้ทั้งกายภาพแล้วก็เวทเลยเนาะ อ่า แล้วก็บวก สิบสอง นะครับ ผมก็จะบวก damage ของธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำนะครับ อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ บวก สิบห้า นะครับ ก็จะบวกอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ damage ธาตุลมกับน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่ถ้าดูแล้วเนี่ยก็คือจะเอาไว้ตีเผ่า fish หรือเผ่าปลาโดยตรงเลยนะครับ ชุดนี้ก็จะเหมาะกับช่วง ที โอ ซี ซีซั่นสอง นะครับ มาตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ หรือว่าเปิดใส่สวยๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะครับ หรืออนาคตถ้าเกิดว่ามันมีเผ่าปลานะครับ ที่มันเป็นบอสโหดๆนะครับ หรือว่าคอนเทนต์ที่เราจะต้องใช้จริงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นั่นเองนะครับ อ่ะโอเค ต่อมาครับ ส่วนหมวกนะครับ Ocean View นะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกสำหรับสายถึกนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะบวก P Damage M Damage อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Reduction นะครับ อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ All Stat สาม ครับ เมื่อบวก สิบห้า นะครับ ทุกๆ สามสิบ วินาที คุณจะได้รับโล่สามารถดูดซับ Max เอช พี ได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะได้ Reduction จากกึ่งมนุษย์ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็เผ่าปลาอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบห้า วินาทีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดูดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับหมวก Cherry Cream นะครับ Cherry Cream เนี่ยจะสามารถกันคนได้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คืออาจจะต้องรอโล่ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วจะกันคนได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็ลองเลือกใช้ดูแล้วกันนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจสำหรับสายถึกใครที่อยากได้โล่มานะครับ อ่า อยากได้โล่จากแม็กเลือดมาตรงนี้ครับ ก็สามารถช่วยได้นะครับ อ่า หาของที่แบบผลิตโล่ได้หลายๆชิ้นเนี่ย มันก็จะช่วยให้แบบ Recovery พี วี พี Ward ได้ดีนะครับ อ่า ต่อมานะครับ จะเป็นส่วนหน้านะครับ ที่ ต้องเรียกว่าสาย cri บอกว่าเป็น the best ของสาย cri เลยหรือว่า end game ณตอนนี้เลยนะครับ ส่วนหน้า Ocean Imprint ตัวนี้นะครับ ก็คือจะบวก Strength กับ Luck อย่างละ หก ครับ อ่า P Damage M Damage สามเปอร์เซ็นต์ครับ Critical Damage บวก สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ Attack Speed บวก สามเปอร์เซ็นต์ถ้าบวก หก จะได้ Critical Damage อีก สองเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมกันตรงนี้เป็น หกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถ้าบวก สิบสอง นะครับ ทุกครั้งที่เราตี cri นะครับ จะเพิ่ม พี เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Crit Damage ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้กับตนเองต่อเนื่อง สาม วินะครับ แล้วก็สามารถ stack ได้ทั้งหมด หก stack เลยนะครับ ไม่มี cooldown ด้วยนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าเราตีต่อเนื่องติด Critical ต่อเนื่องนะครับ จะบวก P Attack ให้เราถึง หกเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า เยอะมาก แล้วก็บวก Critical Damage อีก สามเปอร์เซ็นต์นะครับ Critical Damage รวมๆกันนะครับ ถ้าติดหมดเนี่ยได้ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของหน้าสาย cri เลย ใครที่เล่นอาชีพสาย cri ต่างๆอยู่นะครับ หรืออนาคตจะไปเล่นอาชีพสาย cri ของพวก สามขีดสอง เนี่ย ตัวนี้ก็น่าเปิดหาเอาไว้นะครับสำหรับ Ocean Imprint นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นส่วนหลังครับ จะเป็น Echo of Ocean ตัวนี้จะบวก Strength กับ เอ จี อย่างละ หก นะครับ P Damage M Damage สองจุดห้า เนาะ อ่า Attack Speed สามเปอร์เซ็นต์ Move Speed สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าบวก เก้า จะได้ Move Speed เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็บวก สิบห้า ครับ ความสามารถจะยาวหน่อยทุกคนนะฮะ ก็คือเวลาเราโจมตีใส่เป้าหมายปุ๊บ เป้าหมายเนี่ยจะได้รับ debuff ที่เรียกว่า Drawing Tide นะครับ อ่า เป็นเวลา สอง วินะ cooldown เนี่ยจะ สิบสอง วินะครับผม อ่า ก็คือตีปุ๊บ เป้าหมายติด สอง วิละ แล้วถ้าเราตีใส่ อ่า เป้าหมายที่ติดตัว อ่า Drawing Tide อีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่า ก็จะเพิ่ม Move Speed ให้กับตัวเรานะครับ สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม P Attack ให้เรา หกเปอร์เซ็นต์นะครับ ตลอดจนสร้างความเสียหายเพิ่มเติมต่อ monster ทุกขนาด เพิ่มเติมอีก สี่เปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง แปด วินะครับ มีเวลา cooldown สอง วิครับ อันนี้เนี่ย ก็ดูดูแล้วเหมือนจะแรงมากๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าติด debuff แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ต่อเนื่องตลอดนะครับ เพราะเป้าหมายมันก็ไม่ได้ติดตัว Drawing Tide ตลอดเวลานะครับ อันนี้ยังไงก็อาจจะต้องลอง test อีกทีนึง แล้วก็ดูดูแล้วน่าจะ test ยากด้วย ถ้าอยากได้แบบความเสถียรเนี่ย อาจจะใช้ Tomb of Snow เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าหลังตุ๊กตาไล่ฝนที่เป็นแพ็คสามวันนะครับผม อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมลองมาเปิดกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับสำหรับตู้นี้นะ rate เป็นยังไงบ้าง เปิดไปชิวๆนะครับ สี่ใบก่อนสบายๆ หน้ากากนะครับ ข้ามเลย ข้ามเลย ถังป๊อปคอร์น โอเค หมวกกบนะครับ โอเค ไปทีละสิบใบฮะ ขอชุดละกันชุดนี้สวยอยู่นะฮะ สวยทุกชุดในเกมนี้ ถ้าเล่นตัวผู้หญิง โอ้โห สีม่วงมาเลยครับ แล้วได้แค่สองชิ้นด้วยนะ ม่วงแค่สองชิ้นนะ เออ ใครเล่นตัวผู้หญิงจะแบบลำบากหน่อยนะ ชุดนู้นก็สวย ชุดนี้ก็สวย ใส่กันไม่ทัน มาแล้วครับ สีทองฮะ ขอหน่อย ตึงๆเลย ตึงๆเลย ฮึบ โอ้ ได้หมวกมานะครับ ก็น่าสนใจนะ หมวกนี้นะ สายถึก ผมอาจจะลองเอาไปใช้ดูนะครับ ตัวนี้ อ่ะ ไปต่อครับ ขอชุดแล้วกันนะ อยากได้ชุดมันสวยไง อืม โอเค สวย สีทองรัวๆ ตู้นี้ rate ดีครับ ตู้นี้ rate ดี ได้หลังครับ โอเคฮะ โอ้ หลังนี่ test ยากเลยฮะ <laughs> หลังวิ่งเร็วนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นสาย sup ก็ใช้หลังของตู้ Bowling Chase ดีกว่านะครับ อ่ะ โอเค มาต่อครับ ทองไหม ไม่ทองครับผม โอเค ไม่เป็นไรฮะ อ่ะ ก็มีม่วงบ้างนะครับ สลับกันไปนะครับ ตั๋วผมจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค ทองครับ ถือว่าทองออกบ่อยอยู่ครับ ตู้นี้ มา เป็น อุ้ย สองชิ้น ได้ส่วนหน้าครับ ได้ส่วนหน้ามาสายคินะครับ อันนี้ก็เป็นของสายคิเลย แล้วก็ได้หมวกมาอีกอันนึง สองชิ้นนะครับ อ่ะ อีกชิ้นหนึ่งผมก็ไหนๆก็ไหนๆก็แลกเลยละกันนะครับ จะได้หมดเวรหมดกรรมกับมันนะครับ ผมนี่ไปใส่สวยๆนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ได้ครบตู้แล้วนะครับ ก็คือใช้ไปประมาณ ห้าสิบสี่ ใบ แล้วก็แลกหนึ่งอันนะครับ ผม อ่ะ ก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับ โอเค ตู้นี้ถือว่า ไม่เจ็บมากละกันนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆเปิดยังไงได้ยังไงบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ หรือว่าใครลองตัวไหนหรือว่ามี คอมเมนต์นะครับ ว่าอยากจะ ลองอันโน้นอันนี้หรือว่าลองแล้วอันไหน work อะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ทุกคนนะ ก็ชุดก็จะสวยๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว อาร์ โอ นะครับผมถ้าใครชื่นชอบนะครับ ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตกัน ก็เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้ฟังกันครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ